ถ้าป่านนี้ยังไม่เข้าใจอีกแล้วก็ไปขอให้ยมบาลช่วยสอนต่อเองก็แล้วกันนะ ของปลอมกับเรื่องจอมปลอม ก็จริงอยู่ที่ฉันนั้นมันเป็นแค่ของปลอม ฉันเข้าใจผิดไป วิชาเวทของฉันมันไม่ได้สร้างดาบขึ้นมาหรอก สิ่งที่ฉันทำได้มีเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้น ก็คือการสร้างสิ่งที่อยู่ในใจให้มีรูปร่าง อันกายาข้านั้นคือซาตา มีเหล็กกล้าเป็นโลหิต จิตเป็นแก้ว แข่งป้องกันข้าศึกอย่างคลาดแคล้ว ระยับแววอันไร้พ่ายและไร้ชัย มือถือดาบข้างกลางความโดดเดี่ยว และจิตแกร่งตีเหล็กบนเนินใหญ่ อันชีวะไม่ต้องการความหมายใด เพราะกายใจไม่สิ้นแสงแรงศรัทธา ใช่แล้วล่ะ ฉันไม่ได้สร้างดาบขึ้นมาหรอก ฉันสร้างโลกที่มีศาสตราไร้ขีดจำกัดขึ้นมา นี่คือเวทมนต์เพียงบทเดียวที่เอมิยะชิโร่สามารถใช้มันได้ เขตแดนมายาอย่างนั้นเหรอ แล้วไงต่อล่ะ ไอ้โลกแบบนี้นะมันจะทำอะไรได้หรือไง ไม่ต้องตกใจไปหรอก ดาบพวกนี้ทั้งหมดมันเป็นของปลอม แต่ก็ไม่ใช่ว่าของปลอมจะสู้ของแท้ไม่ได้นี่นะ ถ้านายบอกว่าตัวเองเป็นของจริงแล้วก็ ลองเอาชนะของปลอมพวกนี้ทั้งหมดดูเองก็แล้วกัน จะดูเลยนะ ราชาวีรชน อาวุธในคลังแกมีพอหรือเปล่า <laughs> กล้าดีจริงๆนะ ไอ้สวะ ไม่อยากจะเชื่อ ฉันคนนี้เนี่ยจะแพ้ให้กับของปลอมอย่างนั้นเหรอ ถ้าเกิดว่าฉันสู้กับเซเว่นตนอื่นแล้วก็ ฉันก็สู้สูสีในโลกนี้แบบนี้ไม่ได้หรอก ถึงจะมีสัตว์อาวุธมากมายไม่จำกัด แต่สู้กับคนที่ชำนาญอาวุธเพียงด้านเดียวแล้ว ฉันทำไม่ได้ แต่ว่านะ ถ้าเกิดเป็นแก ฉันที่เตรียมสัตว์อาวุธไว้ก่อนแล้ว ฉันน่ะนึกว่าแกอยู่ก้าวหนึ่ง บ้าเอ้ย บ้าเอ้ย แกนะแก แกนะแก ไม่นึกเลยว่าฉันจะต้องมาเอาจริงกับพวกสวะอย่างแก โรไออัส ยอมรับเลย ยอมรับเลยว่าตัวแกในตอนนี้แข็งแกร่ง ไม่ให้หนีหรอกเออ